ชายแดนไทยกัมพูชากำลังกลับมาร้อนระอุอีกครั้ง หลังจากที่มีรายงานว่าทหารกัมพูชาได้ตั้งด่านปิดกั้นการเข้าพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ไทย ที่กำลังปฏิบัติภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดและวัตถุระเบิดที่ยังหลงเหลือจากเหตุปะทะในอดีต เหตุการณ์นี้ได้สร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายไทยอย่างมาก เพราะการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นงานด้านมนุษยธรรม ที่มีเป้าหมายเพื่อความปลอดภัยของทั้งสองประเทศ ไม่ใช่การรุกรานหรือแทรกแซงทางทหารแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่ไทยจากศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติได้เดินทางเข้าสู่พื้นที่บริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้ว เพื่อทำการสำรวจจุดที่มีรายงานพบวัตถุระเบิดหลงเหลือจากสงครามในอดีต โดยมีการแจ้งประสานไปยังฝั่งกัมพูชาแล้วตามขั้นตอนทางทูต แต่กลับพบว่าเมื่อทีมงานไทยไปถึงพื้นที่จริง ทหารกัมพูชาได้เข้ามาขวางไว้พร้อมทั้งตั้งแนวรั้วลวดหนามปิดกั้น ไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ไทยดำเนินการใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดมากขึ้น คือท่าทีของทหารกัมพูชาที่เต็มไปด้วยความหยิ่งยโส พวกเขาอ้างว่าพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ไทยเข้ามานั้นเป็นดินแดนของกัมพูชา และกล่าวหาว่าฝ่ายไทยแอบลักลอบเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต แม้ทางฝั่งไทยจะนำเอกสารแผนที่และข้อตกลงระหว่างสองประเทศมาแสดง ทว่าฝ่ายกัมพูชากลับไม่ยอมรับและยืนยันจะคงกำลังพลไว้ในพื้นที่ดังกล่าว เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนในฝั่งไทยเริ่มตั้งคำถามว่า สันติภาพที่กัมพูชาพูดถึงนั้นเป็นเพียงคำพูดหลอกลวงหรือไม่เพราะในขณะที่รัฐบาลกัมพูชาประกาศว่าต้องการความร่วมมือและสันติภาพ ทหารของพวกเขากลับปฏิบัติในทางตรงกันข้าม โดยการขัดขวางภารกิจด้านมนุษยธรรมที่มีเป้าหมายเพื่อความปลอดภัยของทั้งสองฝ่าย มีรายงานเพิ่มเติมว่าทหารไทยในพื้นที่ต้องเผชิญกับการยั่วยุหลายครั้งจากฝั่งกัมพูชา ทั้งการใช้กล้องส่องทางไกลจับตาทุกการเคลื่อนไหว และบางครั้งถึงขั้นยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่ ไม่ให้เจ้าหน้าที่ไทยเข้าใกล้พื้นที่ที่มีทุ่นระเบิดอยู่ สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงสร้างความหวาดกลัวให้กับทีมเก็บกู้ แต่ยังเป็นการละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศอย่างชัดเจน ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงหลายรายได้ออกมาแสดงความเห็นว่า พฤติกรรมของกัมพูชาครั้งนี้อาจมีเบื้องหลังทางการเมือง เพราะขณะนี้กัมพูชากำลังพยายามสร้างภาพลักษณ์ว่าตนเองเป็นฝ่ายเสียเปรียบในความสัมพันธ์กับไทย เพื่อเรียกคะแนนนิยมภายในประเทศ ในขณะเดียวกันก็อาจใช้สถานการณ์นี้เป็นข้ออ้างในการขยายอิทธิพลของตนบริเวณชายแดน ทางด้านกองทัพไทยได้ออกแถลงการเรียกร้องให้กัมพูชาเคารพข้อตกลงระหว่างประเทศ และเปิดทางให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าพื้นที่เพื่อเก็บกู้วัตถุระเบิดได้ตามแผน โดยย้ำว่าภารกิจนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัย ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองหรือการแย่งชิงอำนาจใดๆทั้งสิ้นขณะเดียวกันยังได้ส่งหน่วยงานความมั่นคงไปติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันไม่ให้ความตึงเครียดบานปลาย ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนได้ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงวิตกกังวล พวกเขาบอกว่าทุกวันนี้ยังคงกลัวทุ่นระเบิดที่ฝังอยู่ใต้ดิน บางครั้งเด็กหรือชาวบ้านที่เข้าไปเก็บของป่าก็ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจากวัตถุระเบิดที่ยังไม่ถูกเก็บกู้ การที่ทหารกัมพูชามาขัดขวางเช่นนี้ เท่ากับเป็นการปล่อยให้ภัยยังคงอยู่ ทำให้ผู้คนในพื้นที่ต้องใช้ชีวิตด้วยความเสี่ยงต่อไป สถานการณ์ล่าสุดรายงานจากหน่วยข่าวภาคสนามระบุว่า ทหารไทยได้ถอนกำลังกลับมาที่ฐานชั่วคราวเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะ แต่ยังคงตั้งจุดสังเกตการณ์และติดตามความเคลื่อนไหวของกัมพูชาอย่างใกล้ชิด ขณะที่ฝ่ายการทูตก็เตรียมยื่นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการต่อรัฐบาลพนมเปญ แม้รัฐบาลกัมพูชาจะออกมาปฏิเสธว่าทหารของตนไม่ได้ตั้งใจขัดขวาง แต่พฤติกรรมในพื้นที่กลับสะท้อนตรงกันข้าม ภาพจากสื่อท้องถิ่นเผยให้เห็นทหารกัมพูชาติดอาวุธครบมือ ยืนตรึงแนวริมชายแดนพร้อมธงชาติที่ถูกปักไว้ในพื้นที่พิพาท ราวกับต้องการประกาศอำนาจเหนือดินแดนดังกล่าว เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ตอกย้ำว่า สันติภาพปลอม ที่กัมพูชาพูดถึงอาจเป็นเพียงฉากหน้าที่ใช้บังการเคลื่อนไหวทางทหารและการเมืองเบื้องหลัง ความร่วมมือที่แท้จริงควรเริ่มจากการเคารพข้อตกลงและเห็นแก่ชีวิตของผู้คน ไม่ใช่การแสดงออกด้วยท่าทีอวดอำนาจหรือการยั่วยุ ประชาชนไทยจำนวนมากต่างเรียกร้องให้รัฐบาลและกองทัพดำเนินการอย่างเด็ดขาด เพื่อรักษาเกียรติและความปลอดภัยของประเทศ ขณะเดียวกันก็ขอให้การเจรจาครั้งต่อไปเกิดขึ้นบนพื้นฐานของความจริงใจ ไม่ใช่คำสัญญาที่เต็มไปด้วยเล่ห์กลทางการเมืองอีกต่อไป เพราะสันติภาพที่แท้จริงไม่อาจเกิดขึ้นได้ หากอีกฝ่ายยังคงใช้ความหยิ่งยโส ปกปิดเจตนาที่แท้จริงของตนเองอยู่เบื้องหลัง